The Lothern Sea Guard เป็นกองกำลังพลเมืองอาสาสมัครพิเศษของ Kingdom of Eton พวกเขามีความสามารถในการต่อสู้บนพื้นดินดีพอๆบนท้องทะเล และมีความเด็ดเดี่ยวในการปกป้องพื้นดินของลอตเทนพอๆกับการปกป้องท้องทะเลบนพื้นเรือ ด้วยหน้าที่ที่หลากหลายทั้งบนบกและท้องทะเลทำให้เหล่า Sea Guard ต้องมีคลังอาวุธและทักษะที่หลากหลายกว่าปกติ พวกเขาต้องได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีทั้งการใช้หอก โล่ และธนู และสิ่งนี้เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของชาวลอตเทน เนื่องจากพวกเขามีระเบียบวินัยที่มากกว่าดินแดนเขตอื่นๆของอัลตวน พวกเขาไม่จำเป็นต้องหยิบยืมกองทัพที่เชี่ยวชาญด้านหอกและธนูจากเมืองหรือดินแดนอื่นๆ พวกเขาสามารถฝึกฝนกันเองด้วยระเบียบวินัยที่เคร่งครัดกว่าปกติ เพื่อทำให้พวกเขามีทักษะและสามารถใช้งานอาวุธได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น เมื่อเกาะอัลตวนได้เข้าสู่สงคราม เหล่า Sea Guard จะมีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการควบคุมเรือรบจำนวนมากพร้อมกองทัพที่บรรทุกไปด้วย พวกเขาจะเคลื่อนเรือไปยังชายฝั่งบางจุดที่ศัตรูลุกราน และส่งกองทัพที่บรรทุกมาด้วยเข้าโจมตีใส่พวกมัน และทำให้กองทัพภาคพื้นดินปกตินั้นสามารถเคลื่อนพลและเข้าต่อสู้กับพวกมันได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น และเมื่อพวกเขาได้ถึงพื้นดินแล้วเรียบร้อย พวกเขาจะแบ่งสัดส่วนกองทัพออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆ ส่วนแรกนั้นจะเป็นในส่วนของแนวหน้าที่ใช้อาวุธหอกและโล่เพื่อค้ำยันศัตรูไม่ให้เข้าถึงกองทัพแนวหลัง ที่ซึ่งจะเป็นในส่วนที่2 กองทัพแนวหลังจะใช้อาวุธธนูเป็นหลัก โดยใช้มันเพื่อสนับสนุนกองทัพในแนวหน้า พวกเขาเป็นกองทหารที่มีระบบระเบียบในการต่อสู้เป็นอย่างดี เอาล่ะ ผมขอคั่นเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อยังมีคนงงว่า อ้าวแล้วมันต่างจากกองทัพปกติยังไง เดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังนะครับว่า พวกเขาเนี่ยต่างจากทหารปกติยังไง เพราะว่าทุกเมืองเนี่ยก็มีทหารหอกและธนูเหมือนกันหมดเนาะเหล่า Sea Guard ใช่ไหมครับผม โดยส่วนมากเนี่ยเป็นกองทหารเฉพาะของเมืองลอตเทิลครับผม หรืออาจจะเรียกว่า Lothern Sea Guard เลยก็ได้ ซึ่งเมืองลอตเทิลเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในดินแดนของอีเทนนั่นเองนะครับผม แล้วเมืองลอตเทิลเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญมากๆเลยครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเมืองการท่านั่นเอง ที่เอาไว้ใช้ติดต่อค้าขายกับทวีปอื่นๆนั่นเองนะครับผม จึงไม่แปลกเลยครับว่าทำไมเมืองนี้เนี่ยต้องการการดูแลคุ้มกันมากกว่าปกตินั่นเอง พวกเขาจึงได้ทำการสร้างแล้วก็ฝึกฝนเหล่า Sea Guard ขึ้นมานะครับผมเพื่อคุ้มกันและดูแลบริเวณเมืองนี้นั่นเอง และโดยปกติแล้วเนี่ยทหารส่วนมากจะแยกกองกำลังกันใช่ไหมครับระหว่างกองทัพเรือกองทัพบกใดๆก็ตาม แต่ว่า Sea Guard เนี่ยเขาจะอยู่บนเรือเป็นหลักครับผม แต่ถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาขึ้นบนบก พวกเขาก็พร้อมที่จะเทียบท่าเรือนะผมแล้วก็ต่อสู้บนบกด้วยเช่นกัน โดยการต่อสู้บนบกของเขานะครับเขาจะให้กองทหารชุดแรกเนี่ยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะที่เป็นแนวหน้าที่ใช้หอกและโล่ผมไปค้ำยันก่อนเลย แล้วก็แนวหลังที่ใช้ธนูเนี่ยก็จะเตรียมพร้อมยิงทันทีเลยครับผมเรียกได้ว่าเป็นระบบระเบียบที่สุดยอดมากๆ หรือเรียกได้ว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมรบทั้งบนบกแล้วก็บนน้ำเลยนั่นเอง และจะคอยเฝ้าระวังเมืองลอเทิลตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะครับผมในปัจจุบันใช่ไหมครับในเกาะเอาตัวของพวก High Elf เนี่ยฐานของเอาตัวนะครับผมบางส่วนจะเป็นฐานชั่วคราวนะครับผมที่ถูกเกณฑ์มาเนาะถามว่าทำไมถึงเป็นฐานชั่วคราวใช่ไหมครับสาเหตุเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สงครามที่พวก High Elf นะครับผมไปทำสงครามกับพวกคนแคระนั่นเองในยุคนั้นเนี่ยก็สูญเสียกำลังพลไปมหาศาลแล้วแล้วยังต้องมาเจอสงครามพวก Dark Elf ต่ออีกนั่นเองครับผมทำให้จำนวนทหารของ High Elf เนี่ย ไม่สามารถทำการปกป้องดินแดนได้ทุกส่วนในเกาะเอาตวนแบบในอดีตนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับผมภายหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเสนอนะครับผมความคิดในเรื่องของการเกณฑ์ประชาชนมาเป็นกองทหารชั่วคราวนั่นเอง เพื่อที่จะได้ปกป้องดินแดนในส่วนนั้นๆในช่วงคับขันก่อนนั่นเอง แต่ว่าเหล่า Sea Guard เนี่ยจะเป็นกองทหารอาสาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นกองทหารอาสาที่คอยเฝ้าดูแลนครลอตเทิลตลอดเวลาเลยครับผมใช่ฮะตลอดเวลาเลย ไม่ใช่กองทหารชั่วคราวแบบทั่วไป แต่ถึงพวกเขาจะเป็นกองทหารอาสานะครับแต่ว่าความสามารถของพวกเขาเนี่ยก็เหนือกว่าทหารธรรมดาทั่วไปนะครับผม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็มีการฝึกฝนตลอดเวลาเช่นกัน ซึ่งถ้าหากมีผู้ชมอยากฟังเรื่องราวของ High Elf มากขึ้นนะครับผมก็สามารถรับชมรับฟังได้ในเรื่องเล่าโลกเก่าของ High Elf นั่นเองนะครับผม เอาละเรามากลับเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าเหล่า Lothern Sea Guard พวกเขาสามารถใช้เรือในการปกป้องพื้นที่ และเข้ายึดเรือของเหล่าศัตรูที่จะเข้ามาได้ ในเรือของเขาจะมีคลังอาวุธที่เพียบพร้อมไปด้วยหอกโล่และธนู ใครก็ตามที่พบเห็น Lothern Sea Guard ในสนามรบ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันในเรื่องของทักษะของพวกเขา ที่มีทั้งความสามารถในการต่อสู้และระเบียบของกองทัพที่ไม่ธรรมดา และเมื่อพวกเขาบางคนไม่ได้อยู่ในช่วงประจำการ พวกเขาจะกลับมารักษาการที่ค่ายทหาร ที่ซึ่งมีอุปกรณ์จำนวนมากอย่างครบครันให้พวกเขาได้ใช้ อีกทั้งยังมี Repeater Bolt Throwers ที่ติดตั้งไว้บนป้อมปราการหลาย ๆ ส่วน เพื่อคอยยิงสกัดเหล่าข้าศึกจากระยะไกลได้ พวกเขาแต่ละคนจะใช้เวลา 3 ไตรมาสในการประจำการทางทะเล และอีก1ไตรมาสในการใช้เวลาไปกับการเฟ้นหานักรบหน้าใหม่ และฝึกฝนทักษะให้แก่พวกเขา และแน่นอนว่าในแต่ละชนชาตินั้น จะมีกองกำลังทหารประจำเรือของตนเองเช่นเดียวกัน และถึงแม้ว่าเขาจะป่าวประกาศว่ากองกำลังของตนยอดเยี่ยมเพียงใดก็ตามเหล่า Lothern Sea Guard ก็ยังคงเป็นกองกำลังนาวิกโยธินที่ดีที่สุดใน Old World อยู่ดี และอาจจะรวมไปถึงพื้นที่อื่นๆด้วยเช่นกัน ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปเรื่องเล่าโลกเก่าคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมมันด้วยนะครับผมช่วงนี้เนี่ยคลิปมันจะค่อนข้างสั้นหน่อยใช่ไหมครับผมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมกำลังวอร์มเสียงของผมอยู่นั่นเองไม่ใช่อะไรเลยนะฮะผมกำลังวอร์มเสียงของผมอยู่ครับผมเพราะผมรู้สึกว่าพอผมไม่ได้พูดนานใช่ไหมครับมันทำให้เสียงของผมเนี่ยเวลาพูดแบบยาวไปใช่ไหมครับผมมันทำให้เสียงผมแห้งแบบแห้งจริงๆครับผมท่านผู้ชมมันแหบไปเลยนะครับเพราะงั้นช่วงนี้เนี่ยก็เลยเหมือนเป็นการวอร์มเสียงผมไปนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมแต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยผมกำลังจะกลับไปทำเรื่องเล่าโลกเก่าที่เป็นเส้นเรื่องหลักต่อแล้วนะครับผมโดยที่ผมจะไล่เผ่าพันธุ์ในทวีป Old World ให้หมดไปก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ที่เตรียมทำไว้นะครับก็จะมี Green Skin Chaos Dwarf นะครับผมแล้วก็ Vampire เขานะครับผมอันนี้ก็จะเป็น3เผ่าพันธุ์ที่คิดเอาไว้นะครับผมหรือว่ามันอาจจะมีลำดับที่ผิดเพี้ยนกันไปบ้างนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมจะพูดถึงแวมไพร์ใช่ไหมมันก็จะอดไม่ได้ที่จะต้องไปแตะอาร์ทูมคิงครับผมคือมันค่อนข้างจะมีเรื่องราวที่เชื่อมถึงกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของลำดับเผ่าพันธุ์เนี่ยผมอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมแต่ว่า Green Skin กับ Chaos Dwarf เนี่ยน่าจะมาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับผมก็ฝากติดตามชมมันด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ถ้าสมมติว่าชื่นชอบคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับผมและถ้าอยากจะสนับสนุนช่องผมมากขึ้นไปกว่านี้เนี่ยก็สามารถทำการสมัครสมาชิกช่องกันมาได้นะครับผมจะขอบพระคุณทุกท่านเลยจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะบ๊ายบาย